Feel like a
โอ้โห
dynamite, ready to explode right up in the sky.
อย่างเทพครับผม
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
แน่ใจนะหรือ นี่คือปืน
I've been flying from town to town,
อย่าล่องลอยไปดิ นี่นะครับคือสกินปืน
from London to Taiwan.
AK ของเรา
I've been
นี่ครับผมก็เจอใน Free Fire แล้วนะครับ วันนี้มีสกินปืนใหม่นะครับ เกมเพิ่งออกมานะ ตัวนี้เป็นสกินปืน AK ครับผม ตัวนี้จะเป็นลายมังกร เฮ้ยไม่ใช่ลายดิ เป็นมังกรเลยปืนมันเป็นโมเดลมังกรเลยครับผม เนี่ยที่ผมถือแบบเนี้ยผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ กว่าจะได้มาบอกเลย สาหัสหนักหนานะครับ นี่ครับ จะเปิดเข้าดูก่อน กดรับก่อน โอเค ไปอันนี้นอกเหนือแล้ว เดี๋ยวไปดูสกินปืนก่อน อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ Lucky Royale ใช่ อยู่ Lucky Royale ฮะ นี่ฮะ คือมันเป็น step เหมือนล็อกไว้แล้วนะ ทุกคนต้องได้ของทั้งหมดนี้นะ ถึงจะได้นะ ส่วนน้อยมาก ถึงจะได้แบบครั้งเดียวได้ หรือว่าสองครั้งได้ น้อยมาก น้อยมาก อันนี้ครับ ต้องมีประมาณ 1,000 เพชรกว่านะ ถึงจะได้อันนี้ ถึงจะได้ปืนอันนี้มานะครับผม ถึงจะได้ปืนอันนี้มา ต้องใช้ 1,000 เพชร คุณก็ต้องได้กระเป๋า คุณจะต้องได้สเก็ตบอร์ด แล้วก็หมาโง่ๆตัวหนึ่งนะ และเดี๋ยวดูปืนชัดๆนะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ของผมเลเวล2แล้วครับ อยู่เลเวล2อยู่ตอนนี้ เลเวล2นี่คือปืนนะ skin เลเวลแรกนะ damage มันก็เพิ่ม1แล้วอัตราการยิงก็เพิ่ม1ครับ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง1นะลดแล้วก็เลเวล2เลเวล2ก็ไม่มีอะไรมากเลเวล2นะเลเวล2เนี่ยพูดผิดเมื่อกี้เลเวล2ครับ อันนี้เลเวล3เลเวล3เราก็เปลี่ยนโมเดลปืนนะ เป็นเนี่ยมีปีก ต่อไปนี้ปืนเราบินได้แล้ว เราไม่ต้องถือแล้ว <laughs> อย่างเด็ดนะครับผม นี่ฮะ ก็จะเท่ไม่เหมือนใครแบบนี้ แต่ว่าใน skin ที่2เนี่ยผมลืมบอกไป มันอัพศาสนาโคตรเท่ครับ ตอนที่เราแถบชื่อสังหารเนี่ยโคตรเท่อะเวลาเรายิงเนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยดูนะเหมือนเรายิงใครใช่ไหมเราไปเล่นเล่นลง rank ลง rank หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย อะไรเนี่ย มันจะขึ้นชื่อมาให้เวลาเราสังหารนะครับผม นี่เลเวล3ก็จะประมาณนี้เลเวล4ครับเลเวล4นี่โคตรโคตรยอดเลยเอฟเฟกต์ปะทะเวลายิงเนี่ยยิงไปโดนศัตรูเนี่ยมันจะขึ้นสีฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็อัปเดตสถานะอีกแล้วฮะมันก็อัตราในการยิงก็เพิ่มขึ้นนะครับผมอัตราการยิงเพิ่มขึ้นเลเวล5เลเวล5มีอะไรบ้างก็มีเอฟเฟกต์การยิงเหมือนเดิมฮะเนี่ยมีที่ปืนตอนนี้เลเวลที่แล้วมีที่คู่ศัตรูโดนยิงนะมันจะขึ้นสีฟ้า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 ให้อย่างเท่แต่ skin อันนี้นะครับผมเลเวล5มันจะขึ้นที่บอกปืนให้ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับ นี่ วิญญาณแบบล่องลอยไป <laughs> ได้ว่ะยิงแล้ววิญญาณจะล่องลอยแบบนี้นะยิงแล้วโอ้ อารมณ์ได้ ต่อไปเลเวล6ครับเลเวล6เนี่ยก็อัตราการยิงเหมือนเดิมฮะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall โอ้โหเนี่ยฮะ เป็นมังกรเต็มตัวแล้วผมบอกเลยเป็นมังกรเต็มตัวแล้วดูมีเกล็ดมีอะไรมีไฟมี ผลลบ ability คืออะไรอ่ะ อ๋อ แล้วก็โมเดลใหม่โอเค ต่อไปนี่ก็เลเวล7น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วเลเวลสุดท้ายนี้น่าจะมีท่าด้วยครับมีท่าพิเศษได้ด้วยอย่างชอบเลยคือซื้อปืนแล้วได้ท่ามาด้วยนะซื้อปืนแถมท่าครับ นี่ ดู หาหน่อยแล้วหายากมากครับผมบอกเลยใครยังไม่มีรีบจับจองเลยดูดิโอ้โหพ่นไฟได้ <laughs> อย่างเท่และให้ดูแต่ข้างหลังด้วยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ ดูชัดๆข้างหน้านะก็จะประมาณนี้โอ้โหไฟโคตรสวย เห็นแล้วก็อยากอัปเดตได้ไวๆนะแต่มันต้องใช้ดูดิ เลเวล3นี่ต้องสนะกี่วันอ่ะหรือว่าถ้าเติมเพชรนะครับคือการอัปเดตต้องเติมเพชรนะถ้าเอาไว้ไวนะถ้าไม่ต้องเติมก็ได้สายฟรีเราก็ รอเช็คอินแต่ละวันไปแต่ว่าถ้าใครรีบร้อนนะครับเขา GM ก็เตรียมกวาดเงินของพวกคุณไว้แล้วนะครับด้วยการขายกล่องนี้นะครับกล่องนี้นะครับไปดูที่ใหม่ กล่องละ50นะครับ50เพชรนะครับ คำว่า50เพชรเนี่ย มันมีตั้งแต่เนี่ย น้อยสุดนะครับ3จนถึงมากสุด10นะครับ ขนาดนั้นเลยแต่ถ้าคุณไม่ซื้อแบบเป็นกล่องก็ได้คุณจะมาซื้อเป็นแบบนี้ก็ได้อันละ10แต่ซื้อแบบนี้คุ้มกว่าครับเพราะว่าเราจะได้ลุ้นนะเราจะได้ลุ้นมีโอกาสที่จะเกลือน้อยนะน้อยที่ผมกดน้อยนะ น้อยมากน้อยมาก ไม่ค่อยมีอ่ะเกลือไม่ค่อยมีอ่ะบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลอง เล่นยิงกันโดยเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครก่อนโอเคไว้เจอกันใน แมปเลยครับอันนี้หน้าเราตี้นะครับหน้าเราตี้หนึ่ง น่าจะลงที่เดียวกันแหละ เดี๋ยวเราจะไปลงหลังเรือนะไปลงหลังเรือดำน้ำนะครับ เราจะมาลงตรงเนี้ย เพราะว่าหัวเรือมันลงกันแล้วใช่ป่ะ เราก็มาลงหลังเรือนะครับผม เนี่ยเรือดำน้ำซื้อมาแล้วก็วางแบบเนี้ยวางให้รกร้าง <laughs> ไป ปืนที่ชอบที่สุดคือปืนแมงมุมสไปเดอร์แมนใช้แล้วเหมือนกับเป็นสไปเดอร์แมน ระเบิดครับโอเคปืนยังไม่ได้เลยตอนนี้มีแต่มีด ปืนอยู่ไหน ซบจริงเลยโอ้โหมีแต่ ice wall กับลูกปืนครับ ตอนนี้เพื่อนได้ทำการขึ้นบนโอ้ยเยอะ เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนมาเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ ตอนนี้มันเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งก่อนค่อยว่ากัน มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนที่ท้ายเรืออยู่ที่ท้ายเรือครับ ผมยังไม่ได้ปืนเลย เซ็งเลย ออกก่อนออกก่อนออกมาก่อน ไม่ไหวไม่ไหวมันมีปืนไว้ นี่ไม่ศพ มันไม่ใช่ศพ ออกมาก่อนเพื่อนออกมาก่อนผมได้ AK แล้วตอนนี้โอเคแล้วครับ เราจะไปยิงไอ้ตัวหลังกัน ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนล้มมันแล้วบ้าจริง เดี๋ยวต้องดูก่อน ข้างบนนะผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ หรือยังไม่ปลอดภัยวะ ตอนนี้กระเป๋ายังไม่ได้เลยครับ กระเป๋าอยู่ข้างหน้าเก็บกระเป๋าก่อน ไปไป go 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 วิ่ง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 ก่อน ต้องหาพรรคพวกก่อนครับ เดี๋ยวเรามีคูณ4อยู่นะ โอเคเรามีคูณ4อยู่ ขอวัดนิดนึง เฮ้ยไม่ใช่คูณ4นี่หว่า เอาคูณ4ขึ้นมา มันเงียบจังวะอยู่ตรงนั้น อยู่ไหนกันวะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าหัวหนึ่งนัดนะครับเมื่อกี้เข้าหัวหนึ่งนัดนะ เจ็บครับเจ็บมันเจ็บนะฮะมันเจ็บนะครับเจาะไอวอลเจาะไอวอล โอ้โหเข้าหัวหนึ่งนัด อย่างแรงอย่างแรง คือปืนเขาแรงจริงครับต้องยอมรับ โอ้โห มันจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดน มันจะโดนมันจะโดน ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว มันมีเพื่อนอยู่ด้วยนะมีเพื่อนอยู่ด้วยนะ นั่นไงนั่นไงโอ้ยโดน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  เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่แล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรโกง เฮ้ยโปรเปล่าวะ โปรไปผันเล่นเปล่าวะเมื่อกี้ แบบ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้อ่ะขนาดแอบมันยิงได้เลย โอ้โห มันก็ยิง ข้างหน้าก็มีนะครับ ลงไปหาก่อนมันอยู่ไหน ข้างล่างไม่มีใครวะไม่เห็นไม่เห็น แต่ว่ามันแอบเก่งกันนะพวกอุ้ยนั่นนั่นเชี่ย อยู่ไหนวะ ไปก่อนครับไปก่อนออกจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมไม่รู้มันอยู่ไหน อุ้ยมาตั้งตีเลยอ่ะ โอ้ระเบิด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  ตอนนี้อย่างเดือด เก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บตัวนึงก่อนอยู่ข้างบนไปวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนทุกคนอยู่ข้างบน โอ้โหผิดได้ไงครับ ผิดได้ไงผิดได้ไง เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างนะครับ อ้อมไปอ้อมไปดูที่ว่ามันจะทำยังไงมันมี2ตัวหรือ3ตัววะไม่แน่ใจ แต่ข้างบนก็มีนะ แตกไปซะ ตัวเดียวกันไหมวะ ตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันไหม เดี๋ยวดูก่อนต้องเช็ค ผมว่าน่าจะตัวเดียวกันแหละ โอ้โหเฉียดครับเฉียดไป อุ้ย อุ้ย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 โดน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  อุ้ย ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย มันอยู่ไหนวะ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห ตัวล่างก็จะขึ้นมา รอครับรอโอ้โหระเบิดมา ทุกคนระเบิดมา ไล่หัวไปได้ไงเมื่อกี้ ผมว่านะเราต้องขว้างระเบิดลงไปอ่ะ หนึ่งลูกครับ จัดไป โอ้ยมันลงล่างแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วล่างตัวนึง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้ยอีกแล้วลอยหลังอีกแล้วครับ
โอเคครับผม สกินปืนที่ใช้ก็ถือว่าโอเคนะ ปืนแรงมากเมื่อกี้ ถือว่าผ่านครับ ผมเอาตัวละครกากๆลงไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนวิ่งช้าลงนิดหน่อยนะ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ผ่านครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆช่วย Subscribe ช่วยกดถูกใจ หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ